พอเริ่ม ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ก็อาศัยธาตุสี่ในร่างกายของแม่ ใช้ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่มีในท้องแม่ หล่อเลี้ยงสร้างร่างกายนี้ให้เจริญเติบโตขึ้นมา ให้มีอวัยวะสามสิบสองให้มีอาการสามสิบสองขึ้นมาแล้วพอออกจากท้องแม่มาก็ต้องเติม ธาตุดินน้ำลมไฟด้วยตนเอง เวลาอยู่ในท้องแม่ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องดื่มน้ำต้อง มีธาตุไฟเพราะอาศัยธาตุดินน้ำลมไฟของ ที่มีในท้องแม่ หล่อเลี้ยงร่างกาย ของทารก แต่พอออกจากท้องแม่แม่มาแล้วทีนี้ก็ต้องเติมธาตุ เองไม่สามารถเอาธาตุจากแม่ได้ นอกจากน้ำนม ถ้าหิวหิวน้ำหิวอาหาร ก็อาศัยธาตุ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุอาหารที่ อยู่ในน้ำนมนี้ ส่วนอย่างอื่น ธาตุไฟ ก็ต้องอาศัย การรักษาร่างกายให้มีอุณหภูมิที่อบอุ่น ถ้าอากาศเย็นก็ต้องมีเสื้อผ้ามี ผ้าห่มมาห่มไว้ ไม่ให้ร่างกายเย็น ต้องรักษาอุณหภูมิรักษาความร้อนของร่างกายไว้ แล้วธาตุลมก็ต้องหายใจเอง พอทารกเกิดมาจากออกมาจากท้องแม่สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ต้องหายใจเองต้องเติมลมเองต้องต้องเติมธาตุลมเอง ไม่สามารถอาศัยธาตุลมที่มีในท้องแม่ได้แล้ว ก็ต้องหายใจเอง เติมธาตุลมเอง แล้วต่อไปก็ต้องคอยเติม ธาตุดินที่มาเป็นในรูปแบบของอาหาร ธาตุน้ำในรูปแบบของเครื่องดื่มต่างๆเพื่อเสริมอวัยวะต่างๆของร่างกายให้เจริญเติบโตขึ้นไปตามลำดับ จนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา การที่มีร่างกายเจริญเติบโตขึ้นมา ได้นี้ก็เพราะว่ามีธาตุสี่มาคอยเสริมมาคอย มาคอยเติมให้นั่นเอง เติมไปจนกระทั่งร่างกายนี้เป็นร่างกายที่ใหญ่โตสมบูรณ์ แล้วหลังจากนั้นร่างกายก็จะ ค่อยๆกลับสภาพ คือจากการเจริญก็จะกลับ กลับไปอีกทางหนึ่งก็คือกลับมาเสื่อม พอเจริญเต็มที่แล้วพอเป็นผู้ใหญ่เต็มที่อายุกลางคนแล้วสี่สิบห้าสิบแล้ว ทีนี้ร่างกายก็จะเริ่มนับถอยหลัง ก็จะค่อยๆเสื่อมลงไป ธาตุดินน้ำลมไฟที่เข้าไปในร่างกายก็จะ ไม่สามารถเข้าไปได้มากเหมือนตอนที่กำลังเจริญ จะลดน้อยลงไป เรื่อยๆ